น้อยมาแม่เขาทาโลกมา จังอาบ อาบยังอ่ะเขามาซุ่มนี่เพราะหูจักหีเต้าหีแล่นยังตีฮะมันเป็นทางไหนก็ว่าให้แต่เขาได้เบาได้มาให้แท้ เป็นลูกพ่อนะมันเป็นยังมัน ถ่าโม่ให้มันเป็นยังจังไหนโม่ถ่าฮะ
หีเต่าหีแล่นเป็นยังไงวะ
ว่ายังไงอยากเขาว่าลูกเจ้าของเนาะ แต่ว่าพ่อมหนาพ่อมตามันพุ่มจังไหนแลนมาตัวให้เห็นกับบ้างไปก่อนอันสแตน
โอ้ยฉลงแหม ใครหามออกแหม
เอาไผ่เล่นเป็นงอกระเทียม
เอาไหมด้วยเอาไหมด้วย รจนามาหลงเธอ
เริ่มขึ้นนี่เลยบนน้องนัด
น่าสิแม่ครับ
รจนา
รจนาโอ้ย
ผมขอเนี่ยเป็นแบบว่าทีมงานซุ่มแล้วกันครับพี่น้องครับ
เหลืองอลามเรื่อง
ไม่เราทักเขามาในกลุ่มแล้วเราเรียนรู้มา
ล่าสุดซ้อมบทรจนา มาตัวนั้นมันคือลิงจะหลักเต้น
เชิญครับ
ทักหาแม่ปอ ทักหาแม่ปอใส่หน่อยใครมีโทรศัพท์อยู่
สวัสดีพี่น้องครับผมอันนี้มีปลาน้ำเลยครับมีปลาซิวน้ำมึงแล้ว
ปอมแปมไปอาบน้ำอาบน้ำเนี่ย มาได้ที่ไหล
เอา
ถึงขั้นนี้เลยเหรอ เพิ่นเจ้าภาพสร้างแล้วมือเจ้าก็เห็นบอก ปอมแปมหามโตนน้ำไม่ลูกปลาพ่อสิตาย ไปเบิ่งคลิปบ่เสีย แล้วคือบอกว่าฉันเจ้าภาพ
ความจริง
มันก็ญาติป่าเพิ่นตายเนาะลูกเพิ่นบอกไว้ อย่าโตนนะลูกปลาพ่อสิตายพอนะ
มาไปฉากสองผู้ใดจะออกน้ำภาษาอ่ะมีใครบ้าง
คำจัง
ฉากสอง
ชอบไม่มีใครมาเลยอ่ะ
เอาฉากสองพอเอาไม่ได้เป็นง้อหรอเขาเปลี่ยนแบบใหม่แล้วแบบสับ
ว่าเป็นภาษา
ว่าจะพูดอะไร
กลุ่มลงน้ำเด้อ
ยันตะบกา
ผู้ใดเป็นง้อนี่ล่ะ
ผู้ใดเป็นเงาะแม่ ฮะ นี่บอกเงาะอ่ะ
เงาะเห็นเต็มตาเลย หลักฐานชัดเจนนี่คือเงาะ
หรือว่า นี่ครับเงาะอยู่นี่ เออของเรามายังอ่ะ
อะไรนะ
ของเรามายัง
ฮะจากเรื่อง
ของเรามายังคนเราอ่ะ ฉากองค์ไส้เลยครับ
จากเรื่องมา
ฉากหนึ่งไปยุแกนั่นเป็นคนที่กูฉากสองมาคนกบ
ฉากหนึ่งมาฉากหนึ่งมา
ฉากหนึ่งมา
สวัสดีค่ะอยู่ฉากไหนอ่ะ ฉากหนึ่งเหรอ เล่นเป็นอะไรอ่ะ
ฉากหนึ่งนะจ๊ะ
นางสนมเหมือนเดิม
อ่ะ
ออกกับแม่เหมือนเดิม
เหมือนเดิม พี่ออกพี่เป็นอะไรอ่ะ
ถ้าจะได้อันเสวนากัน
เป็นหกเคย
เหรอ
พี่เป็น
มาฉากหนึ่ง
พี่เป็นเขยอะไรถ้ารู้พี่จะให้ตังค์กินขนม10 บาท
ใช้เบาอีก
พี่เป็นเขยอะไร หน้าอย่างเงี้ยต้องเป็นเขยอะไรหน้าอย่างเงี้ย
เบาอีกดิ
ก็เป็นเขยอินเดีย เฮ้ เหมือนไม่สบายเลยอ่ะ
ยังมา
มันออกพ่อหนาไหม
เป็นเคยเดินเป็นเคยยังก่อน
เป็นเขยญี่ปุ่น ให้ชุดกับไม่ให้ชอบอ่ะ อีไตอีไตอีคืออีคืออีไต
เอาพระเจ้าเอกก็ไม่น่าจะแล้วว่าหยดสุนปกครองเมืองหยด
สากแรกสากแรกผู้ใดได้ซื้อในสากแรกมามา
เออฉากไหนฉากสี่เหรอ ฉากสี่ มึงไม่สบายเหรอ
ไม่หายสักที
เสด็จพ่อพี่คะ
ว่าเป็นนักอันกอล์ฟเทนนิส
เรื่องนี้มีผีบาอยู่บ่
ฮะมีบอเป็นงูเงาะเด้
เรื่องนี้มีผีบาอยู่ติ
ชบาแก้ว เขา
เป็นงูเงาะติ
แม่นเป็นเอี้ย
โอ้
พี่น้องเขาไม่ได้เท่านะ เป็นไม่ได้
เออ
เจเป็นยังไงเป็นพละ
ตลก
มีพี่บ่าเขาก็เสียรับบท
สิวะ
ตอนท้ายแล้วให้จะต้องคิดว่าอย่างไร
เออมันคือหลายคนเดี๋ยววันนี้
ลงไปตัวทีบตัวเดียนคลิปนี้ไม่มีอะไร ก็แม่ คลิปนี้ไม่มี
คลิปนี้ดูเอาเอง
คลิปนี้จะลงว่าอะไร
เนี่ยไงแค่ชื่อคลิปใหม่คลิปนี้จะลงว่าอะไรไง
อยากรู้ดูเอาเอง โอเคได้ชื่อคลิปแล้ว
การชัยปิยพรครับ เอกดำได้อะไรเอกดำเอกนุ้ยเอกนุ้ย
เรื่องนี้อย่างมันโบเมน
เป็นแม่นางจันทราแม่น้อง
บอ
ไหนลูก
หาไว้ช่วย
ป๊อปเอมมี่ เอมมี่มาแล้วเอาส้มป๊อก
หลงเพื่อน
น้องกิน น้องออน อาจู
อย่างกับว่าเลย
อาจูอยู่ไหนลูก จูเปียว นะ ครับป้า ว่าไง ครับผม ขอบคุณท่านเอาไดมาถิ่มไม่ได้ก็ได้เสียบตึ๊บนี่เราก็ได้ ไดมาถิ่มไม่ได้
อย่างนี้ นั่งซุบซิบซีรีส์อะไรกัน แต่ ที่แรกเขาว่าเฉยเลยเป็นเงาะเด่นหัวหยองโพด
เขาไม่ได้เป็นเงาะ
เงาะมันเงาะรอบ่ได้ ถ้าเป็นเงาะก็จะเป็นเงาะรอที่สุดล่ะ <laughs> อะไรกันนั้น
แล้วก็มีแอดดี้มีน้องบอมน้องแบม น้องแซม บอมแบมแซมอยู่เมืองนี่เนาะเอาเมืองต่อไป
เป้ยอยากกินส้มตำอ่ะ อยากกินไหมมันจะถึงส่วงที่จะตำอ่ะ
ก็จะตำไง
เนาะ
จะทำไมอีแก่นั้นมาฝากจำทำไมเขาจะไปชุมกันจะไปกินทำไม
นั่น
จะตบปากเอา
นั่น
เออตำกินได้หน่อย
เอา สีนี่ปึ๊บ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 
มีว่ามันเป็นบ่ายยังเป็นของกากา
จับผม
ตรงนี้หนึ่งเลย
ปอมแปม ลงมาอย่างเกาะ คลิปนี้มีอะไร มีอะไรดูเอง
ฝากองค์ชายรอๆอยู่แส เนี่ยขวด
มีแต่องค์หญิง
ณัฐ สุรศักดิ์ด้วย เอกอภิวัตร พี่อ๋อยมาแล้วครับ คลิปนี้ผมอย่างไรพี่น้องครับผมให้เบิ้งบรรยากาศเขาเรียกว่าการประชุมกันที่จะ เตรียมรำเรื่องใหม่นะครับเป็นเรื่องใหม่ที่เอาเรื่องเก่ามาลำ เตรียมรำเหรอ ลำเรื่องใหม่ ที่เอาเรื่องเก่ามาลำนะครับ เรื่องสังทองเงาะป่าตัวบทบ่คือเก่าพี่น้องครับผมหลายคนก็ปรับเปลี่ยนบทไปนะฮะต้องรอดูในกลุ่มปิดวันนี้นะครับว่าจะทุกคนจะได้รับบทเป็นอะไรนะครับเพราะว่า ลำแบบเรื่องเก่าแต่ว่าเป็นบทใหม่แน่นอนครับทุกคนแบบที่ทุกคนไม่เห็นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทุกคนครับ ครับ พี่น้องผมคลิปนี้กับเราลาพี่น้องสำเนียงพี่น้องเด้อครับผมเจอกันในกลุ่มปิดแล้วก็หน้าเวทีนะครับ